สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวงานเสื้อทีมนะคะ มาจากทีมงานของอะไหล่ยืมนะคะ บายช่างต้นชื่อทีมน่ารักมากๆนะคะ นอกจากชื่อทีมน่ารักแล้วให้มาดูกราฟิกนะคะ กราฟิกเท่มากๆเลย งานเสื้อจริงนะคะ สีเขียว สีฟ้า สีม่วงนะคะ คุมโทนมาก เข้าธีมเดียวกันมากๆนะคะ แล้วก็ลวดลายสวยมากค่ะ กราฟิกสวยมากนะคะ คมชัดทั้งตัวเลย ดีไซน์งานเสื้อก็สวยมากๆค่ะ รวมไปถึงงานพิมพ์สีนะคะ สีสดทั้งตัวเลย รวมไปถึงสปอนเซอร์ด้วย ทั้งตัวลงตัวมากๆนะคะ สำหรับทีมงานอะไหล่ยืมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกราฟิกใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ให้ดูว่าสีสีเต็มๆ สีจัดๆเป็นยังไงนะคะ ก็คือสวยแล้วก็เด่นมาก ไว้ทีมงานนะคะ ได้ถ่ายรูป ถ่ายรูปรวมทีมกันแล้วยังไงฝากเก็บภาพมาฝากบ้างนะคะ เพราะว่าสีสวยจริงๆค่ะ เห็นแล้วอยากได้เลย น่าใส่มากนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานใกล้ๆกันนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังตัวเสื้อค่ะมาดูที่ด้านหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ งานเสื้อเป็นงานคอกลมค่ะ คอกลมสีเขียวนะคะ เรียกว่าเขียวตองแล้วกันนะคะ เขียวตอง เขียวอ่อน เขียวสว่างนะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวฟ้านะคะ เล่นโทนสีเขียวฟ้าแบ่งแบบครึ่งตัวค่ะ แล้วก็เป็นแบบแขนยาวนะคะ จะมีข้อความนะคะ เขียนว่าอะไหล่ยืมนะคะ อะไหล่ยืมบายช่างต้น เท่สุดๆไปเลยค่ะ อ่า แล้วก็ต่อมานะคะก็จะมีรูปนะคะ รูป รูปมอไซค์พิเศษ รูปขับมอไซค์ แก๊งมอไซค์นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพพิเศษที่ทางร้านเราก็ทำให้งานจริงนะคะ ไว้ช่างต้นได้งานเสื้อแล้วนะคะ ซูมดูใกล้ๆได้เลย งานจริงสวยคมชัดมาก เพราะว่ากราฟิกอันนี้เราซื้อมานะคะ <laughs> ซื้อมาเลย ยอมจ่ายตังค์แล้วก็ซื้อกราฟิกเพื่อที่ว่างานลูกค้าจะได้คมแล้วก็ชัดมากที่สุดนะคะในกล้องที่เห็นตอนนี้ก็คมชัดแล้วนะคะ แต่ว่างานจริงงานเสื้อที่ได้ไปค่ะ จะเห็นแล้วจะชอบมากๆ เพราะว่าทั้งมิติของภาพนะคะ แล้วก็แบบเสื้อนะคะ เข้ากับภาพที่เราซื้อมามากๆเลย ยอมจ่ายตังค์ให้ให้งานเสื้อดูดีที่สุดนะคะ รวมไปถึงงานแขนเสื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ช่างต้นกำหนดมานะคะสีสันนะคะ แขนเสื้อฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนสีฟ้านะคะ สีฟ้าก็จะเล่นตัวหนังสือเป็นสีส้มเหลืองนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เข้าชุดกันมากๆเลย โทนสีสวยทั้งตัวเลยนะคะ สำหรับใครชอบงานสีสันจี๊ดจี๊ดจี๊ดจ๊าดแบบนี้นะคะ ก็ดูเป็นไอเดียได้เลยค่ะ สำหรับทีมงานอะไหล่ยืมบายช่างต้นนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังชะแดสามารถใส่ชื่อได้นะคะ ใส่ชื่อเจ้าของเสื้อได้นะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเขียนว่าช่างต้นอะไหล่ยืมนะคะ แล้วก็จริงๆคือบางตัวที่ไม่มีชื่อก็สามารถใส่ชื่อเพิ่มได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียของช่างต้นที่สั่งงานเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีกราฟิกข้างหลังนะคะ มีลาย dot dot ก็คือวงกลมนะคะ ทั้งสีเขียวแล้วก็สีฟ้าน้ำเงินนะคะ ที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็มีสปอนเซอร์ด้วย สวยเลยค่ะ สวยทั้งตัวเลย เพราะว่าสีสันเขา เหมือนเขาออกแบบมาดีอยู่แล้วค่ะ ก็เลยทำให้สวยมากๆนะคะ แล้วก็โทนสีที่เป็นข้อความนะคะ ชื่อของช่างต้นเองเป็นส้มเหลืองอะค่ะ ก็จะเด่นมากๆเลย รวมไปถึงคำว่าอะไหล่ยืมนี่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ไปพร้อมๆกันก็คือตรงนี้นะคะ สีม่วงก็สวยนะคะ สีม่วง สวยมากนะคะ ใครที่อยากได้ไอเดียมอไซค์นะคะ เสื้อแก๊งเสื้อซิ่งนะคะ ดูเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ งานกราฟิกสวยจริงค่ะ อ่า มาดูตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเสื้อทุกตัวนะคะ สามารถใส่ชื่อได้นะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะเขียนชื่อทีม อ้อ ไม่ใช่ชื่อทีม ชื่อเจ้าของเสื้อค่ะ ชื่อเจ้าของเสื้อเขียนว่าน้องน้ำอะไรยืมนะคะ อันนี้เป็นน้องน้ำ อ่ะ ตัว ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเขียนเป็นช่างต้นนะคะ อันนี้เป็นช่างต้น ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทีมงานอะไรยืมมากๆนะคะ เสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอไปเตรียมแพ็คเพื่อจัดส่งให้นะคะ เสื้อเสร็จแล้วสวยมากค่ะ สีสวยมาก ชอบมากเลย กราฟิกสวย สวยทั้งตัวค่ะ คมชัดทั้งตัวเลย ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ